โอ้ ว่าแล้วว่าแล้ว คิดแล้ว ก็ทำไม ว้า
ไหนฮะ
ช้างน้อยสงกรานต์ออกอึแล้วเอาชักเขย่อกันหน่อยชักเขย่อกันหน่อยชักเขย่อกันหน่อย ชักเขย่อกันหน่อยอารมณ์ดีกับยายแล้วเดี๋ยวจะไปเหยียบอึแล้ว
หายปวดท้องแล้ว
หายปวดท้องแล้ว
เย่
ไปแล้ว
เออ
มาดูเลย ไหนออกเลยสงกรานต์ออกเร็ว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 ถอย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  ถอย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  โอ้ย
เออ
ถอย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 โอ้ยาวเป็นกิโลเลย อื้อสงกรานต์ทำไมเหม็นจัง เป็นสายเลย
ดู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 
เป็นสายเลยยาวเป็นกิโลเลย ว่าแล้วนี่ว่าแล้ว
กินอะไรอย่างนั้นนะไม่เห็นไหมน่ะ
โอ้นี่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 
ว่าแล้วอะไรอ่ะ
นี่
เป็นเชือกเลยแม่
ไม่ สับปะรดไงนี่
เหรอ
นี่ ยาวเป็นกิโลเลย้
อ๋อ โอ ยถึงว่าน้องปวดท้องเมื่อวาน
อื้อสงกรานต์ โอ้ไม่น่าล่ะโอ้
โอ้
ยาวเป็นกิโลเลยได้ได้ไม่กี่เอ้ยมีกี่ก้อน <laughs> มีกี่ก้อนเอ้ยอันนี้ใจเอาไว้นี่
แม่จะไม่นับอะไรนะ
นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอุ้ย
อืม
หนึ่งศูนย์
แต่ตอนนั้นสงกรานต์สงกรานต์วาดรูปอีก เลขหนึ่งนะ
เหรอ
เออ
ขยุขยุ
เนี่ย
มาดูได้เลย
น่าเตะ
ขยุขยุนะคะเลขนี้นะคะเลขนี้
ครับอึสงกรานต์อึสงกรานต์
เลขนี้เท่าที่เห็นเลขนี้แล้วก็อะไรอีกนะ
ไม่รู้ละเลขเดียว
อุ้ยนี่
เห็นว่าเป็นเลขเดียวอ่ะชัดเจนมากเลย
ต้นสับปะรดเลยนี่ยาวเลยนี่เอาไว้ให้คุณตาดูนี่บอกว่า บอกปานแล้วว่าอย่าโยนสับปะรดนะ นี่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 
สับปะรดเลยใช่ไหมครับ
โอ้สับปะรดเลยแหละนี่เนี่ยนี่กากใหญ่กากใหญ่ของสับปะรดเลยนี่
เออกากใยหนืดไม่ย่อยไง ท้องเขาไม่ย่อยแน่
โอ้ แล้วไม่หนูไม่เห็นหนูไม่วิ่งมาถ่ายเลยตอนที่กำลังจะออก
ไม่ก็มันมันไม่ทันไม่
ออกแล้วออกแล้วออกแล้วเก็บตรงนี้เลย
ออกแล้ว
เก็บตรงนั้นออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
เดี๋ยวน้ำฝนก็มาเห็น
คนเก่งออกมาแล้วคนเก่งออกมาแล้วคนเก่งหายแล้ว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 
พอแล้ว หายแล้วซ่าแล้วคราวนี้
หายแล้วหายแล้วหายแล้วอุ้ยเนี่ยอารมณ์ดีแล้วนี่
เออ
อารมณ์
อืม
สดใสได้แล้ว
ดีแล้ว ไหนไหนไหน
เตะขา
ว้า
ว้าย
โอ้ยโอ้ย เฮ้ยเบาเบา
ว้าว ว้าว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 
เบา
เบาเบาลูกเบา
ว้าว ว้าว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 ว้า
เบา เบาเบา เบา
วนักเลงนักเลงนักเลง
เบา เล่นแรงจัง
เอ
นักเลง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 แม่
อ
เบาลูกเบา
ดูดูเขาแสดงอีกนะแสดงอีกนั่นน่ะแสดงอีกนั่นน่ะ
นะ
นึกว่าเราชอบ
อะ
เออ
ไม่เอาแรงนะแรง
เออ พี่เสินมักย่อง
เออ
แรงนะ
พอแล้วไม่เอาแล้วไม่ไม่เอาแล้วไม่น่ารักเลย
อืม
ออกแล้วเหรอลูกออกแล้วเหรอ ออกแล้ว
อื ม อืม
เมื่อวานปวดท้อง
ออกแล้วออกแล้วปวดท้องอื้อออกแล้วอื้อออกแล้ว สงกรานต์อื้อออกแล้ว
น้ำตาไหล
อื้อออกแล้ว
ผมว่าน้ำตาไหล
นู่นยังมีอีกก้อนหนึ่ง
อ้าว
อะไร
ยังหนึ่ง
<chuckles> อะไร
นี่ไงยังมีก้อนหนึ่งไงนี่
มัน ไม่แต่นางออกค่อยๆออกไง
อันนี้สุดท้าย
แต่มุงกินนางออกเป็นพวงใหญ่เลยซะตกใจ
ฮะ แล้วนี่พวงนี่ก็ตัดออกมาจากกัน
ดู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 ขาขาขา
เอา ไม่เอาลูกยายเลย
ดู
ฮะ
ดู
โอ้ย เป็นยังไงสิ อ้วน อ้วนครับ อ้วนอารมณ์ดีแล้วใช่ไหมครับ
เออ
คร
ครัับอ้วนอารมณ์ดีแล
บอ้วนอารมณ์ดีแล้วใช่ไหมคร้ั
ว
บ อ้วนอื้อออกแล้วอ้วนอารมณ์ดีแล้วใช่ไหมครับ แหม
อ่าสบายท้องแล้ว
สบายท้องแล้ว
อืม
โอ้ยสงกรานต์
ไขมันเป็นก้อนๆเลยอ่ะ <chuckles> ตรงตรงตรงขานางอ่ะไขมันเป็นก้อนๆเลย
มันต้องมาจับลูกมันต้องมาจับ
อืม
โอ้ยดูฟัน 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 ดูฟัน กินกล้วยได้กินกล้วยได้สบายสบายเลยอ่ะผมกินกล้วยได้ได้เป็นเข่งแล้วยายผมเป็นกล้วยเป็นเข่งเมื่อวานนี้เจ็บหนักเลยเจ็บหนักน้ำตาไหลเลยอันนี้ไม่มีน้ำตาแล้วผมหายแล้ว
อืมเขารู้ว่าให้แม่แม่ปัดฝุ่นให้นางตรงตาน่ะเอาอีกข้าง
ผมอึออกแล้วครับยาย ฮะ
อีกข้างหนึ่ง
นี่นี่มานี่สิ
โอ
ไปอาบน้ำไปอาบน้ำ
้ยสภาพ
สภาพ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวคุณตามาคุณตาจะพาน้องสงกรานต์อาบน้ำกันนะคะวันนี้
อืม ตอนนี้อึออกแล้วอารมณ์ดีแล้วเมื่อวานนี้เห็นไหมสะบัดตลอดเลยเนาะ
อึกออกแล้ว อึออกแล้วใช่
อึออกแล้วเออ
เมื่อวานก็ว่าอยู่ร้องอะไร
ผมปวดท้องครับไม่มีใครช่วยผม
ร้องอะไร
ไม่มีใครช่วยผมผมปวดท้องตอนนี้ผมอารมณ์ดีแล้วนะครับ
อืม
ผมอารมณ์ดีแล้วนะครับ อืมผมอารมณ์ดีแล้วนะครับ เมื่อวานนี้
อืม
แม่มาอะไร อืม
ดูไข่ดูไขมันน้อง
ย่านจะต้นยกลูก
ดูไขมันน้อง
อาหารส่ง ครับผม ไม่ได้โชว์ขาห้าขาเลย
<chuckles> ดูหนังนะคะดูหนัง
นะ นี่ นี่แม่แม่เนี่ยนี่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 ว้า
เยอะเยอะ
<laughs>
อ่ะ อ่ะ เรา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 มีไม้กั้นถ้าเราไม่มีไม้กั้น
<chuckles> ไล่ไล่ละไล่ละ
โดนค้างเลย
โดนเลยกระเด็นเลย
<chuckles> จำได้ตอนตอนน้ำฝนอะไรนะยกยกขาอย่างเงี้ยเตะเตะอย่างเงี้ยแหละแล้วขาติด <laughs> ขาติดไม้ขาติดคอก
โอ
เอาออ้กไม่ได้อะ
ย ทำใส่ยาย
ร้องไห้อยู่
อุ้ย กลิ่นเนาะ อืมกลิ่นไหม
อืม กลิ่นนุ้ย
สงกรานต์กินอะไรมาลูกเออ กินอะไรมากลิ่นเนี่ยโอ้ยเนาะ
กลิ่นแรง
ดีใจจังดีใจจังดีใจจังก็ดีใจจัง
อาวาดหวยให้หน่อยลูกแม่วันที่หนึ่งรวยทุกคน
เขาห้ามเบ้า
เหรอ
ลง ยูทูบ ห้ามเบ้า เดี๋ยวจะปิด
<chuckles>
ช่อง อารมณ์ดีแล้วครับอารมณ์ดีแล้วครับ
เออ
อารมณ์ดีแล้วนะครับดูตาสิครับตาผม
ตาลูกกวาง
อุ้ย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 แขนใหญ่หักแขนใหญ่หักแขนใหญ่หักแล้ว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  เอาแขนใหญ่หักแล้วแขนใหญ่หักแล้วเอา มาเล่นชักกระเยอะด้วยกันอ่ะ เอาแขนใหญ่หักแล้วครับแขนใหญ่หาอารมณ์ดีเมื่อวานนี้เข้าใกล้ไม่ได้โอ้ ยังมาบอกน้ำข่อย ข่อยเลยอึดอัดเลย
อื
ข่อยเลยจะเป็นหยังยังซี่กับบ่ฮู้ยาย
ม
เฮ้ยข่อยมาเป็นอันกินอันนอนเลยข่อยอึดอัดข่อยห้องเลยเราครับผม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